ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
อ้าวเออว่าไงมีอะไร
เออคือไอเพลงผลไม้ที่เหนือจินตนาการน่ะพอดีไม่เอาชื่อเพลงนี้ได้ไหมอ่ะ
อืมไม่เอาผลไม้เหรอ
ใช่พอดีเราไม่กินผลไม้เอาเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหม
อืมงั้นเป็นกะเพราไหม
อืมเออน่าสนใจนะ
อืมงั้นก็เป็น กะเพราที่เหนือเกินจินตนาการ
นี่คือความลับลึกลับรสชาติของจูบใครจะรู้ไหมนะฉันเองรู้สึกอย่างนี้ไม่เปรี้ยวเหมือนนางมันไม่ใช่มันหวานและมันฟินกว่านี่คือความลับลึกลับรสชาติของจูบใครจะรู้ไหมนะหัวใจเป็นตัวอย่างนั้นอ่อนโยนซะจนหวั่นไหว ที่ผลไม้บนโลกนี้ก็ไม่เหมือนจูบ วันที่เธอนั้นดึงฉันเข้าไปกอดไว้ ยังตั้งตัวไม่ทันตอนเธอโน้มตัวเข้ามาใกล้ๆคืออาการที่ยังไม่ชินเท่าไร และรสชาติที่แสนอบอุ่นหัวใจมันเป็นอย่างนี้นะ หากมันเป็นความรักจริงๆจะหลับตาลงแล้วทำตามหัวใจ จะทำให้ดีเท่าที่สุดยอมให้เวลาเดินอย่างช้าๆจะเก็บความลับนี้ไว้รสชาติของจูบที่เธอนั้นให้ฉันแค่ย้อนความรู้สึกวันนั้นก็มันเขินอยู่เหมือนกันเป็นใครก็อยากที่จะบอกจะเก็บความลับนี้ไว้รสชาติของจูบที่เธอนั้นให้ฉันคิดถึงรอยจูบวันนั้นก็ยิ่งทำให้ใจหวั่นไหว มันเกินกว่าจะอธิบายนี่ใช่ไหมจูบ ดังพายุลูกโตเพิ่งพัดลอยออกไป พอลืมตาอีกทีก็มองเห็นเธอพร้อมกับรอยยิ้ม ฉันก็เผลอยิ้มไปคิดไปอย่างนั้น เหมือนว่าเธอและฉันทำผิดร่วมกันยังไงก็ไม่รู้ แต่ต่อไปวันไหนที่เราชินกับเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไรเอาจริงๆจะบอกฉันคิดว่าฟันเราชนกันด้วยนะ นี่คืออะไรกันนะแม้เราเพิ่งจูบกันแต่ฉันยิ่งคิดยิ่งลืมมันแปลกอยู่นะกลับจำไม่ได้เลยสักอย่างสักอย่างจินตนาการว่ายังไงนี่คืออะไรกันนะแม้เราเพิ่งจูบกันแต่ฉันไม่คิดไม่ทันเตรียมใจทั้งนั้นนี่มันจริงหรือแค่ในฝันมันเกินกว่ จะเข้าใจนี่ใช่ไหมจู นี่คือความลับลึกลับรสชาติของจูบใครจะรู้ไหมนะฉันเองรู้สึกอย่างนี้ไม่เปรี้ยวเหมือนดังมะนาวหวานละมุนซะยิ่งกว่านี่คือความลับลึกลับรสชาติของจูบใครจะรู้ไหมนะหัวใจเต้นรัวอย่างนั้นอ่อนโยนซะจนหวั่นไหวกี่ผลไม้บนโลกนี้ก็ไม่เหมือนจูบคือความลับรสชาติของจูบที่เธอนั้นให้ฉันเพื่อย้อนความรู้สึกวันนั้นก็มันเขินอยู่เหมือนกันใครก็อยากที่จะบอกจะเก็บความลับนี้ไว้รสชาติของจูบที่เธอนั้นให้ฉันคิดถึงรอยจูบวันนั้นก็ยิ่งทำให้ใจหวั่นไหวมันเกินกว่าจะอธิบายนี่ใช่ไหมจูบ